การตรวจสอบข้อมูลแปลง ที่เมนูข้อมูลแปลง ระบบจะจัดเก็บข้อมูลตามประเภทต้นพืช คือพืชระยะสั้น ไม้ผล ไม้ยืนต้น ระบบสามารถดูข้อมูลรายละเอียดแปลงใหญ่ได้ เช่น แปลงไม้ผล 11 ชนิด ระบบจะแสดงเนื้อที่แปลง และข้อมูลแปลงย่อย เราสามารถดูข้อมูลแปลงย่อยได้ เช่น แปลงสละสุมาลี ระบบจะแสดงรายละเอียดเนื้อที่แปลง วันทำแปลง จำนวนต้น สถานะแปลง พร้อมทั้งแสดงข้อมูลพืชแต่ละต้น ข้อมูลการปฏิบัติงานในแปลง ข้อมูลการเจริญเติบโต และสามารถดูข้อมูลพิกัดแปลงได้